แจ้งข่าวพี่น้องชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์ ธกส.นัดรับเงินสดค่าสนับสนุนรายละ 1,000 บาท แต่ละอำเภอแต่ละตำบล ตามวันเวลาดังต่อไปนี้ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันพฤหัสที่ 30 พฤศจิกายน 2566 กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า เป็นมื้อที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการโอนเงินสดเลยพี่น้องชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งหลายจังหวัดได้รับเงิน หลายจังหวัดก็ยังบ่ถึงคิวโอนนะครับ ซึ่งจังหวัดที่ได้รับการโอนนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้รับเงินพร้อมหมู่นะครับ เพราะว่าสาเหตุการส่งข้อมูลของเกษตรอำเภอนะครับ ซึ่งทางธกส.นะครับจะทยอยโอนเงินให้พี่น้องชาวนานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมมีตารางนะครับ การนัดรับเงินสดจากทางธกส.ซึ่งจะนัดพี่น้องนะครับ ในกรณีที่บ่มีบัตร ATM ให้มารับเงินสดที่หน้าเคาน์เตอร์ แต่ละอำเภอแต่ละตำบล ซึ่งพี่น้องนะครับ มาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ว่าพี่น้องอยู่ตำบลใดอำเภอใด จะได้รับเงินมื้อใดนะครับสำหรับกรณีที่บ่มีบัตร ATM เริ่มด้วยครับธกส.สาขาห้วยลาดนะครับ นัดพ่อแม่พี่น้อง วันที่ 1 ธันวาคมครับ ตำบลโคกเหล็ก และตำบลเมืองโพ 4 ธันวาคมครับ นัดรับพี่น้องทางตำบล ดาเหลาและ ตำบลบ้านตะโก 6 ธันวาคมครับ นัดพี่น้องทางตำบล สนวนและตำบล สามแวง 7 ธันวาคมครับ นัดรับพี่น้องนะครับ นัดพี่น้องตำบลห้วยลาดและตำบล ห้วยราชา วันที่ 12 ธันวาคม เป็นต้นไปนะครับ ตำบลอื่นๆ นอกเขตดำเนินการสาขาของห้วยลาด สาขาต่อไปครับเป็นสาขานะครับ เป็นสาขาย่อยของกระสังนะครับ ซึ่งนัดพี่น้องมารับเงิน 1 ธันวาคมครับ ตำบลลำดวน มีหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 4 ธันวาคมครับ นัดพี่น้องตำบลลำดวนอีกรอบหนึ่ง เป็นหมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 หมู่ 10 หมู่ 11 หมู่ 12 หมู่ 13 6 ธันวาคมครับ พี่น้องทางตำบลลำดวนอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นหมู่ 14 หมู่ 15 หมู่ 16 หมู่ 17 หมู่ 18 7 ธันวาคมครับ นัดพี่น้องทางตำบลห้วยสำราญ หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 8 ธันวาคม พี่น้องทางตำบลห้วยสำราญเช่นเดิมนะครับ เป็นหมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 หมู่ 10 หมู่ 11 หมู่ 12 หมู่ 13 หมู่ 14 12 ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลศรีภูมิ หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 และ 13 ธันวาคม พี่น้องทางตำบลศรีภูมิเช่นเดิม เป็นหมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 สาขาต่อไปครับเป็นสาขากระสังนะครับ เป็นสาขากระสัง ซึ่งวันที่ 1นะครับ พี่น้องทางตำบลกระสังนะครับ นัดพี่น้องหมู่ 1 ถึงหมู่ 6นะครับหมู่ 1 ถึงหมู่ 6 4 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลกระสัง หมู่ 7 ถึงหมู่ 15 6 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลกระสังเช่นเดิมนะครับ หมู่ 16 ถึงหมู่ 21 7 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลกันทราลม หมู่ 1 ถึงหมู่ 6 ครับ นัดรับนะครับ 8 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลกันทราลมเช่นเดิมนะครับหมู่ 7 ถึงหมู่ 12 วันที่ 12 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลเมืองไผ่ หมู่ 1 ถึงหมู่ 4 นะครับนัดรับ 13 ธันวาคมครับ ตำบลเมืองไผ่เช่นเดิม พี่น้องทางหมู่ 5นะครับหมู่ 5 ถึงหมู่ 13 14 ธันวาคมครับทางตำบลชุมแสงนะครับ หมู่ 1 ถึงหมู่ 6 15 ธันวาคมครับ ตำบลชุมแสงเช่นเดิมนะครับหมู่ 7 ถึงหมู่ 12 นะครับที่ทางธกสนัดรับ สาขาต่อไปครับเป็นสาขารากานะครับเป็นสาขารากา ซึ่งวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมนะครับ นัดรับพี่น้องทางตำบล2ชั้นนะครับหมู่ 1 ถึงหมู่ 8 4 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบล2ชั้น หมู่ 9 ถึงหมู่ 18 6 ธันวาคมครับ พี่น้องทางตำบลสูงเนิน นัดรับหมู่ 1 ถึงหมู่ 6 7 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลสูงเนินหมู่ 7 ถึงหมู่ 12 8 ธันวาคมครับ พี่น้องทางตำบลสูงเนิน หมู่ 13 ถึงหมู่ 17 วันอังคารที่ 12 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลบ้านปือ หมู่ 1 ถึงหมู่ 4 13 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลบ้านปือเช่นเดิมหมู่ 5 ถึงหมู่ 10 14 ธันวาคม พี่น้องทางตำบลบ้านปือ หมู่ 11 ถึงหมู่ 15 และพี่น้องทางตำบลหนองเต็ง หมู่ 1 ถึงหมู่ ศุกร์ที่15ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลหนองเต็ง หมู่4ถึงหมู่9 18ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลหนองเต็ง หมู่10ถึงหมู่18นะครับนี่เป็นธนาคารสาขาละกานะครับนัดรับเงินสดหน้าเคาน์เตอร์นะครับของพี่น้อง สาขาต่อไปครับเป็นสาขาสตึกนะครับเป็นสาขาย่อยนะครับคือสาขาย่อยเมืองแก่ ซึ่งวันที่1ธันวาคมครับ นัดพี่น้องทางตำบลเมืองแก่ ก็คือหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5 4ธันวาคมครับ พี่น้องทางตำบลเมืองแก่หมู่6ถึงหมู่11 6ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลเมืองแก่เช่นเดิม หมู่12ถึงหมู่19 7ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลชุมแสง หมู่1ถึงหมู่5 8ธันวาคมพี่น้องทางตำบลชุมแสง หมู่6ถึงหมู่11 12ธันวาคมพี่น้องทางตำบลชุมแสงเช่นเดิมนะครับ นัดนะครับหมู่12ถึงหมู่18 13ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลหนองใหญ่ ก็คือหมู่1ถึงหมู่4 14ธันวาคมครับ พี่น้องตำบลหนองใหญ่ หมู่5ถึงหมู่8 15ธันวาคมพี่น้องทางตำบลหนองใหญ่ หมู่9ถึงหมู่16 18ธันวาคมครับนัดรับพี่น้องนะครับนัดพี่น้องรับเงินทางตำบลสนามชัยก็คือหมู่1ถึงหมู่5 19ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลสนามชัยเช่นเดิมหมู่6ถึงหมู่12 20ธันวาคมครับนัดรับพี่น้องทางตำบลกระสังหมู่1ถึงหมู่3 21ธันวาคมพี่น้องทางตำบลกระสังหมู่4ถึงหมู่8สาขาต่อไปครับเป็นสาขาธนาคารสาขาสตึกนะครับซึ่งวันที่1ธันวาคม นัดรับพี่น้องทางตำบลนิคมตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่11 4ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลนิคมเช่นเดิมหมู่12ถึงหมู่24 6ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลหล่อนทองหมู่1ถึงหมู่10 7ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลหล่อนทองเช่นเดิมหมู่11ถึงหมู่18 8ธันวาคมครับนัดรับพี่น้องทางตำบลสตึก ก็คือหมู่1ถึงหมู่7 12ธันวาคมครับ นัดรับพี่น้องทางตำบลสตึกเช่นเดิม ก็คือหมู่8ถึงหมู่15 13ธันวาคม นัดพี่น้องมารับเงินนะครับทางตำบลทุ่งวัง ก็คือหมู่1ถึงหมู่6 14ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลทุ่งวังเช่นเดิมก็คือหมู่7ถึงหมู่15 15 ธันวาคม นัดพี่น้องมารับเงินคือตำบลสะแกนะครับหมู่ 1 ถึงหมู่ 6 18 ธันวาคมครับพี่น้องทั้งตำบลสะแกเช่นเดิมหมู่ 7 ถึงหมู่ 13 19 ธันวาคมครับนัดพี่น้องมารับเงินคือตำบลท่าม่วงนะครับตั้งแต่หมู่ 1 ถึงหมู่ 5 20 ธันวาคมพี่น้องทางตำบลท่าม่วงเช่นเดิม หมู่ 6 ถึงหมู่ 12 และวันที่ 21 ธันวาคมนัดมารับเงินนะครับให้พ่อแม่พี่น้องมารับเงินคือตำบลดอนมน หมู่ 1 ถึงหมู่ 10 นะครับนี่เป็นสาขาสตึก สาขาต่อไปครับเป็นสาขาธนาคารคู่เมืองนะครับ ซึ่งวันที่ 1นัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลปากเคียน 4 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลหนองขมาน และวันที่ 4 ธันวาคมอีกมือหนึ่งนะครับทางตำบลบ้านแพ และวันที่ 6 ธันวาคมครับนัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลคูเมือง ส่วนสาขาย่อยหินเหล็กไฟนะครับ 1 ธันวาคม นัดพี่น้องนะครับทางตำบลตุ่มใหญ่ 4 ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลพรสำราญ และวันที่ 6 ธันวาคมนัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลหินเหล็กไฟ สาขาต่อไปครับเป็นสาขาอำเภอหนองหงส์นะครับซึ่งวันที่ 4 ธันวาคมนะครับนัดพี่น้องทางตำบลสาแก้วก็คือหมู่ 1 ถึงหมู่ 7 6 ธันวาคมครับพี่น้องสาแก้วเช่นเดิมนะครับหมู่ 8 ถึงหมู่ 15 วันที่ 7 ธันวาคมนัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลหนองชัยศรี 8 ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลสะทอง 12 ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลเสาเดียว 13 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลเมืองฝ่าย 14 ธันวาคมก็คือพี่น้องทางตำบลห้วยหิน และ 15 ธันวาคมครับนัดพี่น้องมารับเงินนะครับทางตำบลไทยสามัคคี นี่เป็นสาขาหนองหงส์นะครับที่ทางธกส.นัดมารับเงินสดหน้าเคาน์เตอร์ สาขาต่อไปครับเป็นสาขาเมืองตะรุ่งนะครับสาขาเมืองตะรุ่ง ซึ่งวันที่ 6 ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลโคกตูม 7 ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลบ้านไทร 8 ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลแสลงโทน 12 ธันวาคม นัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลโคกมา 13 ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลสี่เหลี่ยม 14 ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลไผ่สาร 15 ธันวาคมพี่น้องทางตำบลละเวีย 18 ธันวาคมนะครับพี่น้องทางตำบลอื่นๆนะครับที่ตกหล่น อันนี้ก็เป็นธนาคารนะครับสาขาเมืองตะลุง สาขาต่อไปครับเป็นสาขาหน้าโพนะครับสาขาหน้าโพ ซึ่งวันที่ 1 ธันวาคมครับนัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลบ้านคู 4 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลบ้านคูอีกทีหนึ่ง 6 ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลศรีสว่าง 7 ธันวาคมพี่น้องทางตำบลนาโพ และ 8 ธันวาคมพี่น้องทางตำบลดอนกอก สาขาต่อไปครับเป็นสาขาปะคำนะครับ ซึ่งวันที่1ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลปะคำหมู่1ถึงหมู่4 4ธันวาคมครับ นัดพี่น้องมารับเงินก็คือพี่น้องทางตำบลหูทำนบนะครับตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่6 6ธันวาคมพี่น้องทางตำบลหนองบัวนะครับหมู่1ถึงหมู่5 7ธันวาคมครับนัดพี่น้องมารับเงินก็คือทางตำบลโคกมะม่วงตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่11 8ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลไทยเจริญตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่6 12ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลประคำอีกรอบหนึ่งตั้งแต่หมู่5ถึงหมู่10 13ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลหูทำนกอีกรอบหนึ่งตั้งแต่หมู่7ถึงหมู่13 14ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลหนองบัวอีกรอบหนึ่ง ตั้งแต่หมู่6ถึงหมู่12 15ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลโคกมะม่วงอีกรอบนะครับตั้งแต่หมู่12ถึงหมู่22 18ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลหูทำนกอีกรอบหนึ่งนะครับหูทำนบ ตั้งแต่หมู่14ถึงหมู่19และวันที่19ธันวาคมครับ นัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลไทยเจริญนะครับตั้งแต่หมู่7ถึงหมู่14สาขาต่อไปครับพี่น้องเป็นสาขานะครับบ้านใหม่ชัยพจน์ ซึ่งวันที่1ธันวาคมนะครับนัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลหนองแวง4ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลกูสวนแดง6ธันวาคมครับนัดพี่น้องมารับเงินก็คือทางตำบลทองหลาง7ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลแดงใหญ่8ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลหนองเยือง นี่เป็นธนาคารสาขาบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับนัดพี่น้องมารับเงินสดหน้าเคาน์เตอร์ สาขาต่อไปครับเป็นพี่น้องทางสาขาอำเภอนางรองนะครับซึ่งวันที่4นะครับ4ธันวาคม นัดพี่น้องมารับเงินนะครับก็คือทางตำบลหนองไทร6ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลหัวถนนและตำบลการเหลือง7ธันวาคมครับทางพี่น้องนะครับพี่น้องทางตำบลชุมแสงและตำบลสัพพยา8ธันวาคมนัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลบ้านสิงห์ และตำบลหนองยายพิมพ์12ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลหนองสโหนและตำบลหนองโบด13ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลถนนหัก14ธันวาคม นัดพี่น้องมารับเงินก็คือทางตำบลลำไส้โยงและทุ่งแสงทอง15ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลนางรอง18ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลหนองกง19ธันวาคมนัดให้พี่น้องมารับเงินนะครับก็คือตำบลสะเดานะครับนี่เป็นธนาคารสาขาอำเภอนางรองนะครับ สาขาต่อไปครับพี่น้องครับเป็นสาขาอำเภอโนนสุวรรณนะครับสาขาโนนสุวรรณ ซึ่งวันที่1ธันวาคมนะครับวันศุกร์ที่1ธันวาคม นัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลโกแก้ว4ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลทุ่งจังหัน6ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลโนนสุวรรณ7ธันวาคมครับ พี่น้องทางตำบลดงอีจาน8ธันวาคม ตำบลอื่นๆนะครับที่ตกหล่น นี่เป็นธนาคารสาขาอำเภอโนนสุวรรณนะครับพี่น้องครับ สาขาต่อไปครับเป็นสาขาแค้นดงนะครับเป็นธนาคารสาขาแค้นดง ซึ่งวันที่1ถึงวันที่6ให้พี่น้องตำบลแค้นดงมารับเงิน วันที่7ถึงวันที่8นะครับให้พี่น้องทางตำบลดงพลองนะครับดงพองมารับเงิน 12ถึง13ธันวาคม ให้พี่น้องทางตำบลหัวฝายมารับเงิน 14ถึง18ธันวาคมนะครับเป็นพี่น้องทางตำบลสาบัว นี่เป็นการแจ้งนะครับจากธนาคารสาขาแค้นดง ต่อไปที่สาขาพุทธไทยสงฆ์นะครับสาขาพุทธไทยสงฆ์วันที่1ธันวาคม นัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลบ้านแวงตำบลหายโศก4ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลมาเฟือง6ธันวาคมพี่น้องทางตำบลพุทธไทยสงฆ์7ธันวาคมพี่น้องทางตำบลบ้านย่าง8ธันวาคมพี่น้องทางตำบลเบี้ยยังชีพคนชรา12ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลบ้านจาน13ธันวาคมนะครับพี่น้องทางตำบลบ้านเป้า นี่เป็นธนาคารสาขาพุทธสงฆ์นะครับให้พี่น้องมารับเงินหน้าเคาน์เตอร์ สาขาต่อไปครับพี่น้องครับเป็นสาขานะครับเป็นสาขาบ้านดาน ซึ่งวันที่1ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลปราสาท4ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลบ้านดาน6ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลโนนขวาง และ6ธันวาคม นัดพี่น้องมารับเงินก็คือตำบลวังเหนือนะครับ สาขาต่อไปครับเป็นสาขาลำปลายมาศนะครับเป็นสาขาลำปลายมาศ ซึ่งวันที่1ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลลำปลายมาศ4ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลหนองโดน6ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลโคกลาม7ธันวาคมพี่น้องทางตำบลหนองกระทิง8ธันวาคมพี่น้องทางตำบลบ้านยาง12 13ธันวาคมพี่น้องตำบลหนองคู14และ15ธันวาคม พี่น้องทางตำบลพะไทลิน18และ19ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลหินโคนนะครับหินโคน20ถึง21ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลโคกกลาง และวันที่22ธันวาคม อำเภออื่นที่มีบัญชีเงินฝากธนาคารสาขาลำปลายมาศ ส่วนสาขาย่อย ทะเมียนชัยนะครับสาขาย่อยทะเมียนชัย วันที่1นัดพี่น้องทางตำบลบุโพ4ธันวาคมพี่น้องทางตำบลตลาดโพ6และ7ธันวาคมพี่น้องทางตำบลทะเมนชัย8และ12ธันวาคม พี่น้องทางตำบลแสลงพัน 13 14ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลหนองบัวโคก15และ18ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลโคกสะอาด19ถึง20ธันวาคมนะครับนัดพี่น้องทางตำบลเมืองแฝกนะครับนี่เป็น2ธนาคาร2สาขาก็คือสาขาลำปลายมาศและสาขาย่อยทะเมียนชัยนัดพี่น้องมารับเงิน สาขาต่อไปครับพี่น้องครับเป็นสาขาอำเภอละหานทรายนะครับซึ่งวันที่6ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลหนองแวง7ธันวาคมพี่น้องทางตำบลตาจง8ธันวาคมพี่น้องทางตำบลละหานทราย12ธันวาคมพี่น้องทางตำบลโคกว่าน13ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลสำโรงใหม่14ธันวาคมพี่น้องทางตำบลหนองตะคอง18ธันวาคมสำหรับลูกค้าต่างอำเภอนะครับที่มีเงินฝากทางธนาคารสาขาละหานทรายนะครับ นี่เป็นธนาคารสาขาละหานทรายนะครับที่นัดรับพ่อแม่พี่น้องให้มารับเงินหน้าเคาน์เตอร์ สาขาต่อไปครับพี่น้องครับ เป็นพี่น้องทางสาขา พลับพลาชัยนะครับสาขาพลับพลาชัย วันที่1ธันวาคมนัดพี่น้องมารับเงินก็คือพี่น้องทางตำบลจันดุม4ธันวาคมครับพี่น้องทางตำบลสำโรงและตำบลสะเดา6ธันวาคมพี่น้องทางตำบลโคกขมิ้นและตำบลปาชัน สาขาต่อไปครับพี่น้องครับเป็นสาขาธนาคารอำเภอหนองกีนะครับซึ่งนัดพ่อแม่พี่น้องมารับเงินหน้าเคาน์เตอร์ วันที่1ธันวาคมครับ นัดพ่อพี่น้องทางตำบลหนองกีตำบลทุ่งกระตาดพัฒนา4ธันวาคมครับนัดพ่อพี่น้องทางตำบลเยยปราสาท ตำบลเมืองไผ่6ธันวาคม นัดพ่อพี่น้องทางตำบลโคกสว่างตำบลดอนอาราง7ธันวาคมครับนัดพ่อพี่น้องทางตำบลทุ่งกระเต็นตำบลท่าโพชัย และ8ธันวาคม นัดพ่อพี่น้องทางตำบลบุกกระสังและตำบลโคกสูง นี่เป็นธนาคารอำเภอหนองกีนะครับที่นัดรับพ่อพี่น้องที่ไม่มีบัตร ATM ให้มารับเงินสดหน้าเคาน์เตอร์ และสาขาต่อไปครับพี่น้องครับเป็นสาขาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งวันที่1ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลอีสานเขต4ธันวาคมพี่น้องทางตำบลย่ายแย้มวัฒนา6ธันวาคมพี่น้องทางตำบลเจริญสุข7ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลถาวร8ธันวาคมนัดพี่น้องนะครับทางตำบลตาเป็กนะครับ นี่เป็นธนาคารสาขาเฉลิมพระเกียรติ สาขาต่อไปครับในจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือสาขาอำเภอชำนินะครับสาขาอำเภอชำนิ1ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลโคกสนวน4ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลโคกสนวนเช่นเดิมและตำบลชำนิ6ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลชำนิอีกเช่นเดิม7ธันวาคมและ12ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลช่อผกา13ธันวาคมครับนัดพี่น้องทางตำบลช่อผกาอีกนะครับและตำบลเมืองยาง14และ15ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลเมืองยางอีกนะครับ18และ19ธันวาคมนัดพี่น้องทางตำบลละลวด20และ21ธันวาคม นัดพี่น้องทางตำบลหนองปล้องนะครับนี่เป็นพี่น้องทางธนาคารสาขาชำนินะครับทางอำเภอชำนิ และสาขาสุดท้ายครับพี่น้องทางสาขาอีสานนะครับสาขาอีสานก็เริ่มจ่ายให้พี่น้องตั้งแต่วันศุกร์ที่1นะครับวันศุกร์ที่1ถึงวันที่18ธันวาคมเลยนะครับ นี่เป็นธนาคารสาขาต่างๆของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ทางธนาคารสาขานะครับเพิ่นนัดรับนะครับนัดให้พ่อแม่พี่น้องมารับเงินสดนะครับในกรณีที่บ่มีบัตร ATM ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่มีบัตร ATM ก็สามารถเบิกเงินสดจากตู้ ATM ได้เลยนะครับหากว่าเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับว่าหากว่าทางธกส.นะครับได้โอนเงินให้พี่น้องแล้วก็สามารถเบิกนะครับจากตู้ ATM ได้เลย ส่วนพี่น้องที่บ่มีบัตร ATM นะครับก็ให้มาเบิกเงินสด ตามเวลาที่ทางธนาคารสาขาต่างๆที่กับผมได้อ่านไปข้างต้นนะครับตามวันนะครับให้มารับตามวันที่ทางธนาคารสาขาพี่น้องนะครับได้เปิดบัญชีอยู่นะครับให้มารับเงินตามนั้น สำหรับพี่น้องนะครับว่าเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกติฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับให้พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ